สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราก็ยังอยู่กับยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะคะ วันนี้นี่ค่ะ เราก็จะมาแกะไข่นะคะ แกะไข่ช็อกโกแลตของโคนันนะคะ วันนี้เราก็จะมารุ้นกันตัวที่เจ็ดค่ะน้องอิง เอาสีอะไรดี
เลือก
สีส้มอีกละเอาสีส้มแล้วกันสีส้มเยอะนี่ค่ะ สีส้มเรามาลุ้นกันว่าตัวที่เจ็ดเราจะได้เป็นตัวอะไรนะคะ ตอนนี้เราได้หกตัวแล้ว อันนี้คือ
อันนี้คือ
จำชื่อไม่ได้ <laughs> อันนี้คือโคนัน
<laughs>
อันนี้คูโด
スバル
อันนี้ซูบารุ
คุโด
คูโด โคนัน
โคนัน เอ่อ
パパ、この人名前なんですか？忘れた。これはこれはこ、ฮะ
อืมอามุระ
อามุโรโตこれは
จิน
จิน ตอนนี้เราหกตัวแล้วมาดูตัวที่เจ็ดกันนะคะ ตอนนี้ตัวที่เจ็ดเราได้เป็นตัวไหน ตัวที่เจ็ด
もう分かった。大丈夫。
あないや、ジン、
อ่า
ジンってあれだからね。
ตัวที่เจ็ดนี่ค่ะ นั่นหนอปะปะ
ジンっていうのはジントニックのジンだからね。
จินโทนิโนจิน
あの、お酒のジンね。
เอาเอาทำไมกล้องไม่จับ ซูม กล้องซูม นี่ค่ะ เราได้ตัวที่ยี่สิบเก้านะทุกคน ยี่สิบเก้าคืออะไร ที่เขาเป็น เอฟ บี ไอ อ่ะ เอฟ บี ไอ เขาชื่ออะไรคะ อันนี้คือส่วนหัวของเขานะคะทุกคน ส่วนหัว
เขาชื่อ
เขาซื่ออีกแล้ว อันนี้คือฐานนะคะทุกคน เขาชื่อ
โจอี้
โจอี้นะคะ ครูโจอี้น่ะเหรอ
อือฮึ
นี่ค่ะคือตัว อันนี้คือคอเสื้อนะคะทุกคน ดูมันไม่ซูม อ่าโอเค คอเสื้อ เดี๋ยวมันจะพังน้องอิงอ่ะ อันนี้ก็คือแขนนะคะ เรามาประกอบเสื้อกับคอเสื้อกันเลยค่ะ โจอี้นี่เขาเป็นอะไรลูกเขาเป็น เอฟ บี ไอ ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเขาก็เป็นอดีตแฟนของชูใช่ไหม
อือฮึ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาใส่คอกันเลย
<laughs>
ตัวนี้มีสี่ชิ้นนะคะ ห้าชิ้นนะคะ ทุกคนรวมกับฐาน เสร็จเรียบร้อยค่ะ โจอี้ค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ งานละเอียดมากเลยนะคะ ทุกคนดูไม่ว่าจะเป็นผมเป็นเสื้อ นี่ค่ะแว่นตา นี่ค่ะ โจอี้เสร็จแล้วค่ะ ตัวที่เจ็ดของเรา โจอี้ตั้งตรงไหน ตรงด้านหน้าหน่อย เอากลุ่มคนชุดดำออกไปคนไม่ดี นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ไข่ไออะไรนะ ไข่ช็อกโกแลตนะคะ นักสืบจิ๋วโคนันของเรานะคะ ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตะ
Channel
Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ